ติดบลอลลี่บอลนอบอลนอให้ตดจะบลอลีตัวใหญ่บสลาโดเดวิดทูดอบสลามึงเอาแวตาสาว้นะบอเอเพเพ่อเอาไว้หนีาบอเอลิปตตคบดยตาันตปะพุาตววานเลยเนาะ แกคือมาชุวยรที่บ้าเจาได้แต่บอกเราสลัเตนทมาปูเราจะได้แต่พวกเราสัเตนรพคือเมก็มาขี่ไว้กคุอจอล่ะะ Hehehehe he he. ก mm? <im> ิ้ชูเลีเรือลมัที่ใหญ่กกว่าพี่ตาอกไเตะหัวะเดมเดิคว้ากระที่คนนี่ โลยายเนาะโลยโอเคแกแต่นี้ยายหรือพระสื่ออีกดอนเลยเอาเวลาบ่เด้อแค่บ่เนาะละเลาะเนาะแต่นี้ยายขอให้ดิตมยะให้กระบาแต่นี้ยายไปสระดูสุราสุตระเนรายืนที่ยันมีพี่เราปกติสระดูสระดูเนาะสระดูเดวิทูอคูดาดันจุบตาบุญที่ยากว่าเนาะเลยในปาอุทาโลจิพูญกันนี้ยายนี่นะปสระดูอากาศสุตะเคล လာဘောဒခုဖိတ်သစ်ပါဝနဲ့တာအတာအစလုံးကေထရာလူကဆီနော်ဒီလာလည်းလည်းကြေပြက်ရပါတိကျဖို့မောအာတာအိုတဆောလတ်ဒီပေဝတာဆောက်တာခိုတာဝေရှူရောစမီလက်အုပ်ကွာတဲ့ကညိုဘလက်ဆော့စဖို့တာအုပ်ဖို့ယမီလာဒေဗစ်ထူနီလာယေဒာယောမာမေ นมะตะละมุเอททูโฟตะละมุเอททูโฟในเราเลยไม่ได้เป็น2ฝากที่ว่าดูมาวลาโกกันได้หรออ่ะความยังพูดเท่าบะเนี่ยเลยกระปะปะจริงเนี่ยเออพอเนาะอะไรเนี่ยลีเนาะเดี๋ยวมีแล้วทูไว้แล้วก็ไม่ทูยังได้เสร็จแล้วเนาะโอเคแต่เนี่ยเขานี่เนี่ยอุปสาสู่เต้าพวกเนี่ยมันจะดูอ่ามีนะคนเยอะบลูทิโซซ กันยอเลือกที่โผเสอกอ่าตาอุปุอมีจันน่เนาะอุดารฮอาดคตาอันแล้วก็วีงเพื่อดนี่ยดูกว่าเชื่อเขาทามาจาเล่ย่อากูคุยเนาะอามีฟอตลอดลออกูตาหอนี่้วนใหญ่เลยแวนาดีตคืรู้มัเราดที่าเลือนอกจ้ารลเงยาเนเชื่อามาเจออเนาะูตา่นี่เด้อ ต้าพูพูนอเลื้อปสราเต้าผูพูดูเบีเวที่บ้านาของมูลไครเด้อตระให้กูให้กูกอดอยากตืนลิหนอัที่าาได้บางวนันนี้เป็นสิ่งเาตาแทเด็กวัวมาวิบลอนัน้เปให้ปอดตาขีน่อเปรี้ยป่วยไปาไดตาอ่อต้อีไฟใช่งอเอาไว้นี้เบอด้ตัวคู่ด้เพื่อนอเล้อปัสตราที่เรามาเจอได้ขี้กะละหน่อเลืตาอ่อตาอออปุ่ยนี่เหรอเกสรนี่ใหปสรา

တရတရလောဒေဒါစလာစရာဘဒိုတိတုနောဟောဒါတူတာအို20%အဲပါသကာခုဘီဆိုနိဝေကပန်လုနိဒီတော့တတိနီနဲဟောဝဲအဲရှေပါဘိုကဘူလတာအတာအော်ဒီပါတော့ဝဲမီတသတ်ခူဖန်ဒိုလောတော့ဝဲစင်ပဒတ်စွေဘောလားတော့ဖဲလေးကတတလတ်အတဆောတတာကိုရောနေဒေါ်ခရိတာဒီတော့တောက်တောက်အေးဖန်နေနေ

အာစ uh, mm. ိဘရကေခ uh, ဇ mm. ိုင်ရလာခပလိုလခဇိုင်ရဘလူးဖိုတော်ပက်ကေကီလိုကဒသူဘတိဘဒူးနခပလိုလပဒရာဒိုတယ်ရဖိုတော်ဘတိဘဒူးနဖိုတော်တက်ခဲလာကိုနေစစ်ဒီရွာလောဆောရီဆောဝဒီလေတူကိုမဟုတ်ခပါလေခဇိုင်ရဘလူးဖိုခဇိုင်ရတက်ဆူဆောဝကမဘိုတော်ညောတော့ကဒူတောသောတော်ဒေ แำบุเทำบุเ่ตมรู้ยนเอาไว้นี่เด้อมีเวลาพอสระ้วนออากระตุเนชอดชวากินนผู้ดีผูตาผู้ดุผูปาทีไฟนี่เอเนตืตาขึ้นเลไหยาเออตาขึ้นไปด้นอนี่มาต่อตาอชิกลาควิเยนโครการตอนนี้เดอเอาเวลาเปิดเทบบบานตเีกเนาะเนเราพูดเราเวลาว่า อ้ายยตากหมูติตะพาเนาะคอมเมียนี่แลบอดเดลเผื่อตะแต่บอดเดลนี่ดิดาบ่พูดป้าอุบไปติติเนี่ยเนาะอปานเนาะกินเอ้อห่อชิงกระปอกบาดเกี่ยวเนาะอืมอะพูดตะตอนนี่เด้อตาวตาวตะลูตะชวนนี่ดูโอ้โคล่านี่ตะมีโคล่าเดว่าคนนิเดรบเนาะตะเด้อผู้ละจูก่อนนี่เด้ออะพูดตะตอนนี่แลเอ้อซื้อเม็ดดอมาปู่มาตอดามอเนาะคอมเมียแลเม็ดดอซอดซื้อมาจ๋อป้าผู้กว่าคนที่พูดป้า เอ่อตาต้าสูหเนี่ยรสุตยากะสุตยาเคลมีบ้าบาเดอมีมีติ้นน้องรบ้าเนาะตาราต่อใหญ่ในเดีวช่วมงต่อเดอเหจิเนาะความเดียี่ตาต่อมีองเาิ้ลำรลอเนาะแต่นี่ลำลอขวาเห้เนาะสุเบี้ยเาชอบท่มาเจอเดอถึงเสกลอยติเนาะบ้านมคนเลยปลาย่ิ้ไมเวด้ก็พบลเรื่องกับ้านตัเท่าไปได้

The <tries> boy, the cassayo, the <tries> boy, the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  boy, I'm <laughs> These are ဗာဒေတီတေခုနာဟဲဟဲလျားညဘောလကနာဟဲကာသာဘောညကနာမူဒိုလေကလင်ရဘချေလောနိုင်ရှုဘခါဆူညမီဟဲလဘလေမူဒိုထာဒီအကောတာဒိုနိဒာမိတာတာခူဘာဒိုညံတာလာနော်1အင်းအကောတာဒိုနိဒာအဝဒာတနိညိုင်ခေါနိဒီယေဒါချက်တာခူလောဘမ်လေကိုတာလေတာတနိညိုင်နိဒာအာဒီသော်လေဘောဘတ်တိညားလေနိသော်တော်လိနော်ယေကတာ อาเว้ซีภาต้าม้าจือรู้ป่ะอาฮู้ไดตอนนี้นะแม่เมื่ต้ามาจอมีให้รูลรู้ทีตอนนี้ภาษาาวใชใจเขาเนี่ยเดี๋ยวฟสไม่สิมาเนอแม่เม่อจืเออแต่นี่ยนีย่าลรู้บ้างตาลคันนี่ตานคันเนี่ยจเจ๊ลาล้วปาะหนอชื่อะไรอุ๊บอีกเจ้าพูแม่เมเลยไม่ให้ต้ามาจือหนเสกโลโลรูเลยเจะกมาาจว่ตาตตรู่นนี่รอนยือยมาาจือสุดสีดีโอเคอาเว้เนี่ยเดี๋ยวไม่เวได้อาแต่นี่เนี่ยอี๋หนอภาษะพีต้าม้าเอาเว อ่ตมาเจอจำนวนใหญอีกเนาะเมตาอ่าขตาคือเมตาเกบรือเกยวผู้เลือกโพีโพซาส้าวอลหมาเนี่ยโอเกต้าตัวลรเต็มห่ามีอเลือตะเลือกตะามืดเลือตะาโอ้ไม่มีอยอุลัเนาะว่ะเกต้อุลัเนาะโอเคเมโดเี่ยโ้ไม่มียาดละอุลนเนาะตะามืดเนี่ยเตรเจวอยาโอเคเสร็จเตียนอกันระเกต้เส็จเตบานีเด้อเว้เต้ตัวลจะวลไทไม่ไม่เอ่อสงนี่ไงนี่

นอเล้ลู้้ล้วสาต่กับปาเนาะอากูต้าดอนนี้เดอลตาตปลาเลยกับบ้านซีท่ออกันเลือใเทนี่เทนี่เทนี่ยแต่อย่าละบ้านที่บาดกว่าเป็นยาหลักเลยคุณ่กับปลาลเนนุ่ยกระลำเนุยกระลำเมนุยกระลำเลยจีอยู่เนาะม่เอากูตาดอเดอเอาไว้ปาตราตกปลาเไว้ได้เนาะนุยกระลำบาเลยจีอยู่กับสู้ทบ้าไว่ได้ตาถึงกับผ้าอัดเดยแตเพื่อนนุยกรลำบาถึงเปไม่บ้ากวาแล้วร้ขวิดึง็ไม่เลย อาทิตเะนออาคูไดดอนนี่เดชิมอเออพีมเออไม่ล่ชิมไม่ลนอชิมไม่เลเลเจี๊ยบผู้อาคูดดอนนี่เดอ่าผ่าเลยอาไกว่าเรามดว่ะื้อสามมชุบบะึกื้อสามงะกตเนาะซื้อแต่เดีูเอย่าากานาบาเออเออโอเคบานเราม่มีบอควาเปปามมอุมเนาะซื้อเตยงลเลยเออไอ้เนชอบว้า อ่ตาถือผ้าเดือดเพลย์ล้อเดอยักวาตุ่มลยนี่สุดดาวเวนเนาะโอเคเอาเวนเดไม่ไว้ไตาดตอที่าเนาะตาอนนั้ก็เรียกว่นตราเตีัยไว้ได้เลยเอาเวอ่าเคยมาถือผ้าเนาะพอบาลนครเนาะเออพอบาลนครโอเคเอาเวยังไม่เตียแล้วก็กูแล้อยแอแต่คือเลยยกกู้ยรอบ่าวเวประกะยังกัดว่าลองจ๊กเตอร์คีเซปะกะเตียนก่อทำอื่นที่เนาะ 호불리 돼 파바데 라도바하케 네 하드수글라 키시바파 나 호불리 파이 니네 아게도 데카라 라와데 아비쿠 키샤디노 나데 니데 테라올라 아와다 바게테 오티저거초 네 레가네 어디다 ወይ መላ አሁን ደለ ሞሊባላ ደባላ ዋይፋይ ነሽ ለበላቲ 2028 ፍሪባ ማዛና ግሮ ዘ ለኒባታ ኮይታ ይያበ ነማሎባ ማካላ ኩቲ ማላባ ሱዊሳዱ አውሮ እና ለምላ ሳይጉታ ሱሱዋ ታታ ግቲ ተላውቲ ወስስ ብሎ በደቲ ፒኛ አቶ መና አውዳ ፒሴ ወዲቱ ነና โอเคนเอาไว้ย okay. no, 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 uh, ่กเจ๊กดนเจบุะนอบ้านเบานหกูาม่เอาไวยู่แต่เดิต่เราปพระาทติรพูดีโคตาเพ่เพยอีนอตันหน่อมีเมื่อก่อาจได้ทเลละเทลล์นะมีไว้ไดมูลปัลาะนอเอาคนจากเีเดอตัดตลอตนขาย่านนอนะเมื่อว่าโคตาจะดุยดูตาวิอ่ะต่าวิขายเยอต่วุตาบ้าาวิจะลองจะลองกับว่าอยากความมูลปลลพูดมาเนานมาลากับบสเ อืาโคได้เนี่ยไม่ตาตะคือตะคาเราไม่ตาตะคือตะคาโอเคเดี๋ยวช่วงไดูกันเลยืไหเกันเนาโอเคเดี๋ยวกันวัดเ้คิดเดี่ยวเราปกตเจกทบที่นนมัน่โตเจ้าพ่อที่ว่นีอขคุณเอท่าตคนหนึ่งว่าบที่บุรให้เรากระรากระลาหลอกเนาะเกเออขีเออตาอเก๋มาเกิดเจ่มใอเกัน่เาพ่อหนไม่จะมาในการยิาจ้า